ที่เกาหลีใต้ ครูมัธยมปลายมีเพดานเงินเดือนอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านวอน ที่ฟินแลนด์ ครูประถมมีเงินเดือนเฉลี่ย สามพันแปดร้อย ยูโร ส่วนที่สิงคโปร์ ครูระดับ Master Teacher มีรายได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ และ Global Teacher Status Index พบว่าประเทศที่ให้เกียรติครูมากที่สุด มักมีคะแนนสอบของเด็กสูงที่สุด
Attention, please. This is not my school.
นี่ไม่ใช่โรงเรียนของเรา แต่มันคือโรงเรียนของโลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Not My School กับผมเจนโลธนพัฒน์นะครับ รายการที่จะพาคุณไปรู้จักห้องเรียนจากทั่วโลกที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริงครับ วันนี้ครับเราจะพาคุณไปดูว่าทำไมบางประเทศถึงยอมจ่ายเงินเดือน สองแสน บาทให้กับครู และทำไมเขาถึงเชื่อว่าครูเนี่ยไม่ใช่แค่อาชีพ แต่คือเสาหลักของประเทศ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปดูระบบการศึกษาของประเทศชั้นนำระดับโลกครับ ที่พิสูจน์แล้วว่าการให้เกียรติครู การลงทุนในคุณภาพของครู แล้วก็การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงานของครูนั้น คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทางการศึกษา และความก้าวหน้าของชาติครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแนวคิดเหล่านี้แตกต่างจากสิ่งที่เราเห็นในบ้านเรายังไงบ้าง และอะไรคือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ จากการให้คุณค่ากับผู้สร้างคนอย่างแท้จริงครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ประเทศฟินแลนด์กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งประเทศฟินแลนด์เนี่ยก็คือประเทศที่ได้รับการยกย่องว่ามีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกใช่ไหมครับ และหนึ่งในหัวใจสำคัญของความสำเร็จนี้ก็คือคุณครูครับ ที่เขามองว่าครูคือผู้เชี่ยวชาญทางวิชาการ ไม่ใช่แค่ผู้ถ่ายทอดความรู้เท่านั้น และการเป็นครูในฟินแลนด์นั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยถูกฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น แล้วก็ได้รับการยอมรับในฐานะผู้เชี่ยวชาญครับ ครูทุกคนในฟินแลนด์เนี่ยจะต้องจบปริญญาโท สาขาการศึกษาเป็นอย่างน้อย ซึ่งหลักสูตรปริญญาโทนี้เนี่ยใช้เวลาศึกษาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีครับ และถูกออกแบบมาให้เป็นหลักสูตรวิจัยเชิงปฏิบัติ เน้นการวิเคราะห์ปัญหาการเรียนรู้ การออกแบบการสอน และการพัฒนาทักษะการวิจัยในชั้นเรียน ซึ่งสิ่งนี้นะครับทำให้ครูในฟินแลนด์ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในทฤษฎีการเรียนรู้ และนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงๆครับ และการแข่งขันเพื่อเข้าสู่คณะศึกษาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของฟินแลนด์นั้นเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ โดยมีอัตราการรับเข้าเรียนเพียงประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้สมัครทั้งหมดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ต่ำกว่าการเข้าเรียนในคณะแพทย์หรือว่ากฎหมายซะอีกครับ นั่นหมายความว่าผู้ที่ได้เรียนครูครับ คือกลุ่มคนที่มีความสามารถทางวิชาการ แล้วก็ศักยภาพสูงสุดในประเทศเลยก็ว่าได้ครับ และครูใหม่ทุกคนนะฮะจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากครูพี่เลี้ยง หรือที่เรียกว่า Mentor Teacher ครับ ที่มีประสบการณ์เป็นเวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปีเต็มครับ โปรแกรมพี่เลี้ยงนี้เนี่ยไม่ได้แค่การสอนเทคนิค แต่เน้นการพัฒนาความเป็นมืออาชีพ และการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ร่วมกันนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ หนึ่งในหัวใจสำคัญของระบบการศึกษาในฟินแลนด์ก็คือ Trust Based Professionalism นะครับ หรือความเป็นมืออาชีพบนพื้นฐานความเชื่อมั่น ซึ่งก็คือครูในฟินแลนด์นั้นนะครับ จะมีอิสระอย่างเต็มที่ในการออกแบบหลักสูตรการเลือกวิธีการสอนครับ รวมไปถึงการประเมินผลนักเรียนภายในกรอบหลักสูตรแกนกลางที่ยืดหยุ่น ไม่มีระบบการสอบมาตรฐานระดับชาติ ที่มีผลต่อการประเมินครูหรือว่าโรงเรียน คุณครูที่ฟินแลนด์ครับจึงไม่ต้องสอนเพื่อสอบครับ แต่ว่าสามารถมุ่งเน้นการสร้างการเรียนรู้ที่แท้จริงให้กับนักเรียนแต่ละคนได้ครับ และอย่างที่หลายคนทราบกันนะครับว่าที่ฟินแลนด์เนี่ยมีชั่วโมงในการเรียนการสอนห้องเรียนที่ค่อนข้างน้อย เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ทำให้ครูที่ฟินแลนด์มีเวลาเหลือเฟือเลยนะครับสำหรับการวางแผนบทเรียน การพัฒนาสื่อการสอน การทำวิจัยในชั้นเรียน การพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการทำงานร่วมกับเพื่อนๆครูครับทำให้ครูเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการสร้างสรรค์บทเรียนที่มีคุณภาพสูงได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ นอกจากความสามารถด้านวิชาการแล้วนะครับ จิตวิญญาณความเป็นครูก็สำคัญมากๆครับ เพราะว่าครูเนี่ยคือผู้ที่สร้างคน กระบวนการคัดเลือกจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งกับทัศนคติ ความรักในอาชีพ รวมไปถึงความเอาใจใส่นักเรียนนั่นเองครับ นอกจากนี้รัฐบาลของฟินแลนด์นะครับเชื่อว่าครูประเทศนี้ไม่จำเป็นต้องได้รับการควบคุม หรือว่าประเมินจากส่วนกลางครับ เพราะคนฟินแลนด์โดยเฉพาะครูมีมาตรฐานความรับผิดชอบ และความเอาใจใส่หน้าที่ในระดับสูงมากเลยครับ อาชีพครูที่ฟินแลนด์เนี่ยจึงไม่ใช่แค่อาชีพที่ไม่มีอะไรจะทำแล้วก็มาทำแต่ว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติระดับชาติ แล้วก็มีรายได้ที่ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับค่าครองชีพและอาชีพอื่นๆในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงคุณวุฒิและสถานะทางสังคมที่คุณครูจะได้รับ โดยเงินเดือนเฉลี่ยนะครับตามรายงานของ OECD Education at a Glance สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ข้อมูลจาก Finnish National Agency for Education นะครับพบว่าครูในฟินแลนด์เนี่ยนะครับมีเงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย ยูโรต่อเดือนครับ เท่ากับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเลยทีเดียวครับ อันนี้คือสำหรับครูประถมนะฮะ ซึ่งเงินเดือนของครูในฟินแลนด์จะปรับขึ้นตามประสบการณ์ทำงาน ระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ตำแหน่งและความรับผิดชอบครับ รวมไปถึงประเภทโรงเรียนแล้วก็สัญญาจ้างงานด้วย อย่างเช่นครูที่มีประสบการณ์ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถได้รับเงินเดือนสูงถึง สี่พันเจ็ดร้อย ยูโรต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่ประเทศเล็กๆ แต่ว่าทรงอิทธิพลด้านการศึกษาอย่างสิงคโปร์กันบ้างนะครับ ที่มีแนวคิดน่าสนใจก็คือการยกระดับครูให้เป็นผู้นำแห่งอนาคตครับ โดยการสร้างเส้นทางอาชีพที่ชัดเจน แล้วก็ให้โอกาสในการเติบโตอย่างไม่จำกัดครับ ที่สิงคโปร์ครับมีการลงทุนอย่างมากในการดึงดูดแล้วก็รักษาคนเก่งเอาไว้ในวิชาชีพครูครับ ด้วยระบบที่เรียกว่าระบบสามสายอาชีพ หรือ Three Career Tracks ครับ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้ครูแต่ละคนเนี่ยสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสมกับศักยภาพและก็ความสนใจ อันแรกเลยนะฮะ Teaching Track นะครับสำหรับครูที่ชื่นชอบในการสอน แล้วก็ต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาชีพนะฮะครูกลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับการพัฒนาทักษะแล้วก็การสอนขั้นสูงครับ แล้วก็จะมีโอกาสเป็น Lead Teacher Senior Teacher และสูงที่สุดเลยเนี่ยก็คือ Master Teacher ครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับในระดับชาติ แล้วก็มีบทบาทในการเป็นที่ปรึกษาแล้วก็โค้ชให้กับครูรุ่นใหม่ๆด้วย อย่างที่สองนะครับก็คือ Leadership Tracks ครับสำหรับครูที่มีศักยภาพในการเป็นผู้นำแล้วก็ผู้บริหารครับ ครูกลุ่มนี้นะครับจะได้รับการฝึกอบรม ด้านการบริหารจัดการภาวะผู้นำครับ เพื่อก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งต่างๆ ในโรงเรียน อย่างเช่น หัวหน้าภาควิชา รองผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการโรงเรียน หรือแม้แต่กระทั่งตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงศึกษาธิการเลยครับ และอย่างที่สามนะครับก็คือ Curriculum Specialist Track นะครับสำหรับครูที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบแล้วก็พัฒนาหลักสูตรครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในการวิจัยและก็พัฒนากรอบหลักสูตร สื่อการเรียนรู้ และก็แนวทางการประเมินผลในระดับชาติครับทำให้มั่นใจนะครับว่าหลักสูตรการศึกษาของสิงคโปร์เนี่ยมีความทันสมัย และก็ตอบโจทย์ความต้องการของประเทศนั่นเองครับ ซึ่งเงินเดือนและก็สวัสดิการของครูในสิงคโปร์เนี่ยก็น่าดึงดูดใจมากเลยนะครับ โดยคุณครูใหม่ในสิงคโปร์เนี่ยมีเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงกว่าหลายอาชีพที่ต้องใช้คุณวุฒิระดับเดียวกัน นอกจากเงินเดือนแล้วนะครับ คุณครูในสิงคโปร์เนี่ยยังจะได้รับ performance bonus หรือว่าโบนัสตามผลงานที่โดดเด่นด้วย ซึ่งอาจจะสูงถึง สองถึงหก เดือนของเงินเดือนเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีการปรับเงินเดือนตามผลงานและประสบการณ์อย่างสม่ำเสมออีกด้วย นอกจากนี้นะครับที่สิงคโปร์เนี่ยยังมีการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง ซึ่งครูทุกคนครับจะต้องมีการเข้าร่วมโปรแกรมพัฒนาวิชาชีพ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อปีครับ แล้วก็ยังมีโปรแกรม Overseas Training ที่จะเปิดโอกาสให้กับครู ได้มีการไปศึกษาดูงาน แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียน หรือว่าระบบการศึกษาในต่างประเทศทุกๆ สองถึงสาม ปี ซึ่งก็จะช่วยเปิดโลกทัศน์ แล้วก็นำนวัตกรรมการเรียนรู้กลับมาปรับใช้ในประเทศได้อีกด้วยแหละครับมาต่อกันที่ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และวัฒนธรรมสมัยนิยมอย่างเกาหลีใต้กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้เนี่ยก็คือระบบการศึกษาที่เข้มแข็ง และก็การให้เกียรติวิชาชีพครูในระดับที่สูงมากเลยนะครับ ซึ่งแนวคิดสำหรับที่นี่นะครับก็คือครูคือหัวกะทิของชาตินั่นเองครับ การสอบบรรจุครูในเกาหลีใต้ถือว่าเป็นหนึ่งในการสอบที่มีการแข่งขันสูงที่สุดในประเทศเลยนะฮะ อัตราเฉลี่ยการแข่งขันนะครับอยู่ที่ หนึ่งต่อยี่สิบ ถึง หนึ่งต่อสี่สิบ ครับ นั่นหมายความว่ามีผู้สมัคร ยี่สิบถึงสี่สิบ คนต่อตำแหน่งครูเพียง หนึ่ง ตำแหน่งเท่านั้นครับ การเป็นครูที่เกาหลีใต้เนี่ยจึงเป็นความสำเร็จที่ต้องอาศัยความรู้ความสามารถ และก็ความพยายามอย่างมหาศาลเลยนะครับทำให้มั่นใจได้ว่าผู้ที่ได้เป็นครูคือผู้ที่เก่งที่สุด และก็เหมาะสมที่สุดนั่นเองครับ คุณครูในเกาหลีใต้ครับจะได้รับการจัดอยู่ในระดับข้าราชการกรุ๊ป เอ ครับซึ่งเป็นระดับเดียวกับผู้บริหารระดับสูงในหน่วยงานราชการต่างๆ การจัดลำดับนี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงความให้เกียรติ และก็สถานะทางสังคมที่สูงส่งของครูในเกาหลีใต้นะครับทำให้คุณครูเนี่ยได้รับการเคารพและก็ยอมรับจากสังคมในฐานะผู้สร้างชาติครับ ส่วนรายได้ของครูในเกาหลีใต้สำหรับครูที่มีประสบการณ์นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านวอนต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับยังจะมีการปรับขึ้นเงินเดือนตามประสบการณ์และก็ผลงานอย่างต่อเนื่องทำให้คุณครูเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีและก็มั่นคงนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับรัฐบาลที่เกาหลีใต้เขาก็ยังมีระบบสนับสนุนอย่างครบวงจรนะครับ อย่างเช่น House Teacher Support ครับที่ให้การสนับสนุนด้านที่พักอาศัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ห่างไกลครับหรือว่าเมืองที่มีค่าครองชีพสูง แล้วก็ยังมีงบประมาณสำหรับการอบรม และพัฒนาวิชาชีพครูตลอดชีพด้วยนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้คุณครูเนี่ยสามารถอัปเดตความรู้ เทคนิคการสอน และก็ทักษะต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงใดของอาชีพอีกด้วยล่ะครับจากตัวอย่างของประเทศฟินแลนด์ สิงคโปร์ แล้วก็เกาหลีใต้ที่ได้เล่าไปเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าการลงทุนในวิชาชีพครูนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเงินเดือนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป็นการลงทุนในคุณภาพของบุคลากร และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ โดยรายงานจาก โอ อี ซี ดี นะครับชี้เห็นว่าประเทศที่ให้เงินเดือนแล้วก็สถานะครูสูง อย่างฟินแลนด์ สิงคโปร์ แล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยมีคะแนนเฉลี่ยในการสอบปีซ่า ซึ่งเป็นการประเมินความรู้ความสามารถของนักเรียนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ในการอ่าน คณิตศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์ สูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศสมาชิก โอ อี ซี ดี ถึง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างสม่ำเสมอครับ และนี่ก็คือหลักฐานที่จับต้องได้ของคุณภาพการศึกษานะฮะ นอกจากนี้นะครับยังมีผลสำรวจของ Global Teacher Status Index สองพันยี่สิบสอง ครับ เผยให้เห็นว่าเด็กนักเรียนในประเทศเหล่านี้เนี่ยมีความเชื่อมั่นในครูสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งความเชื่อมั่นนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อกระบวนการเรียนรู้ และเมื่อนักเรียนเคารพและเชื่อมั่นในตัวคุณครูครับ พวกเขาก็จะเปิดใจรับความรู้ มีส่วนร่วมในการเรียนการสอน แล้วก็มีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนมากขึ้นครับ ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในระยะยาวอีกด้วยแหละครับ ซึ่งผลลัพธ์เหล่านี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญนะฮะแต่ว่าเป็นผลลัพธ์มาจากการวางแผนและลงทุนอย่างจริงจังในวิชาชีพครูนั่นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพ แล้วก็ขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้านั่นเองครับ และสำหรับแนวคิดที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากประเทศเหล่านี้นะครับ ก็คือการมองว่าเงินเดือนครูและงบประมาณด้านการศึกษาเนี่ยไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่ามันคือการลงทุนที่สำคัญที่สุดของชาติเลยนะฮะถือว่าเป็นการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของประเทศครับ อย่างที่ฟินแลนด์นะครับ มีการลงทุนงบประมาณการศึกษาเฉลี่ยสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ยูโรต่อนักเรียนต่อปีนะครับ ซึ่งนี่ก็คือการสะท้อนความเชื่อที่ว่าการให้การศึกษาที่ดีที่สุดแก่เยาวชน ก็คือการสร้างอนาคตที่แข็งแกร่งให้กับประเทศนั่นเองครับ ส่วนที่สิงคโปร์นะครับ มีการจัดสรรงบประมาณประเทศมากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปกับการศึกษาครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลนะครับ ในการลงทุนด้านการศึกษาอย่างไม่ลังเลเลย เดี๋ยวเราลองมาดูสถานการณ์ในประเทศไทยของเรากันบ้างดีกว่านะครับ คือที่ประเทศไทยเนี่ยมีการใช้งบประมาณกับการศึกษาในระบบโรงเรียน เพียงประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วก็บางประเทศในภูมิภาคนี้นะครับซึ่งสิ่งที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นนะครับ ก็คือมีรายงานจากสภาการศึกษานะครับ บอกว่าคุณครูไทยเนี่ยต้องรับภาระงานที่ไม่เกี่ยวกับการสอนสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่ทำงานทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งงานเหล่านี้ก็จะรวมไปถึงงานธุรการ งานเอกสาร งานพัสดุ งานกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเรียนการสอน แล้วก็การจัดซื้อจัดจ้าง รวมไปถึงการเป็นกรรมการในโครงการต่างๆด้วยครับซึ่งงานเหล่านี้นะครับก็ล้วนแต่ไปเบียดบังเวลา แล้วก็พลังงานของครูไปอย่างมากเลยแหละครับ ทำให้คุณครูมีเวลาน้อยที่จะทุ่มเทให้กับการพัฒนาคุณภาพการสอน แล้วก็การดูแลนักเรียนอย่างแท้จริงครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบสถานการณ์ของครูไทยกับประเทศอื่นๆที่เราได้ยกตัวอย่างมาแล้วกันบ้างดีกว่านะครับ คุณครูในไทยนะครับมีชั่วโมงสอนเฉลี่ยสูงถึง หนึ่งพัน บวกบวกชั่วโมงต่อปีเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามากกว่าครูในหลายประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่างมีนัยยะสำคัญฮะ แต่ถึงแม้ว่าชั่วโมงการสอนจะมีมาก แต่ว่าเวลาที่ใช้ในการเตรียมการสอน การพัฒนาเนื้อหา และก็การทำวิจัยกลับมีจำกัดครับ ทำให้คุณครูมักจะต้องใช้เวลาส่วนตัวในการทำงานเหล่านี้ ซึ่งก็นำไปสู่ความเหนื่อยล้าและก็ความเครียดนั่นเองครับ ระบบการประเมินครูในไทยนะครับ ก็มักจะเน้นที่การจัดทำเอกสาร หลักฐาน และก็รายงานจำนวนมากครับ เพื่อให้ผ่านเกณฑ์การประเมิน เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ หรือว่าการประเมินผลงานการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งการเน้นเอกสารเหล่านี้นะครับ ก็ทำให้ครูไทยเนี่ยต้องใช้เวลาจำนวนมหาศาลไปกับการทำแฟ้ม แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาการสอน การดูแลนักเรียนรายบุคคล หรือว่าการสร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้นั่นเองครับ ส่วนเรื่องเงินเดือนครับ แม้ว่าเงินเดือนในไทยเนี่ยจะมีการปรับขึ้นไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับภาระหนี้สินเฉลี่ยของครูไทย ซึ่งมีตัวเลขที่สูงมากครับ โดยเฉพาะหนี้สินจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครู แล้วก็ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ทำให้ครูจำนวนมากครับ ต้องเผชิญกับความเครียดทางการเงินครับ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อขวัญ แล้วก็กำลังใจในการทำงาน แล้วก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยครับ จากภาพรวมที่เราได้เห็นในวันนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าประเทศที่ให้เกียรติครู จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่เติบโตขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการยอมรับในสถานะทางสังคม การให้เงินเดือนที่เหมาะสม แล้วก็การมอบอิสระในการทำงานให้กับครู คือปัจจัยสำคัญครับที่จะนำไปสู่คุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้น รวมไปถึงการสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพนั่นเองครับ เงินเดือนของครูนะครับอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของเงินนะครับ แต่ว่ายังสะท้อนให้เห็นถึงสถานะทางวิชาชีพ แล้วก็การดึงดูดคนเก่งๆให้มาเป็นครูครับ การจ่ายเงินเดือนที่สูงขึ้น ก็เป็นการประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าวิชาชีพของครูเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญ ต้องการความรู้ความสามารถสูง แล้วก็สมควรได้รับการตอบแทนอย่างสมศักดิ์ศรี ซึ่งสิ่งนี้นะครับก็จะช่วยดึงดูดคนที่มีความสามารถสูงๆเนี่ยเข้าสู่สายอาชีพครู แล้วก็รักษาคนเก่งให้อยู่ในระบบได้อย่างยาวนานมากขึ้นนั่นเองครับ และถ้าอยากจะยกระดับประเทศก็ต้องเริ่มจากการยกระดับคนสอนอย่างอาชีพครูนี่แหละนะครับ ซึ่งครูเนี่ยคือผู้สร้างคนครับ แล้วก็เป็นผู้หล่อหลอมเยาวชน ให้เติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศ หากเราต้องการเห็นประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เราก็ต้องเริ่มต้นจากการลงทุนอย่างจริงจังในคุณภาพชีวิต การพัฒนาวิชาชีพ แล้วก็การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงานของครูนั่นเองครับ แล้วคุณให้ค่ากับความเป็นครูมากแค่ไหน และถ้าวันหนึ่งครูไทยได้รับเงินเดือน สองแสน บาท คุณจะรู้สึกว่ามากเกินไป หรือคุณจะรู้สึกว่านี่แหละพอแล้วสำหรับคนที่สร้างชาติ และนี่ก็คือ Not My School อี พี นี้ครับ สำหรับ อี พี หน้าครับ เราจะไปดูโรงเรียนที่ไม่มีหนังสือเลย แต่ว่าเด็กเข้าใจทุกอย่าง เพราะว่าพวกเขาเรียนผ่านแท็บเล็ตนั่นเองครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะโลธนภัทรและ Not My School ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ